สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะวันนี้ก็ธีรพัฒน์คนเดิมนะครับมารีวิวนะฮะวันนี้ก็จะมาแนะนำรถยกโฟล์คลิฟต์นะฮะ รถยกโฟล์คลิฟต์จะมี2ประเภทหลักๆเลยก็คือรถเครื่องยนต์ ที่ใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันนะครับหรือแก๊สนะครับกับรถยกไฟฟ้านะครับประเภทที่2นะครับผม แต่วันนี้จะพามารีวิวประเภทที่1นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรถ used นะฮะรถ used ที่กลับมาจากการเช่านะครับผม ปรับสภาพนะฮะทำเบรกเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนซีลนะฮะ คันนี้เหมือนกันนะครับคันนี้ยังไม่ได้ตั้งเสานะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาชมรถที่มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว คือพร้อมที่จะเอาไปปล่อยเช่าแล้วนะฮะก็จะเป็นคันนี้นะครับผม คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ใช้แก๊ส LPG ได้นะครับ ส่วนมากลูกค้าจะเน้นค่าเช่านะลูกค้าจะเน้นใช้แต่แก๊ส LPG นะครับแต่ว่าทางทีมงานยูไนเต็ดเนี่ยก็คือทำให้2ระบบเลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวพามา ชม detail นิดนึงครับเป็นรถยกนะฮะ2ตันครึ่งนะครับรถยก2ตันครึ่งเสา6เมตร3ตอน full free นะครับ full free ยังไงก็คือนี่นะมีกระบอก full free แล้วก็ความยาวงา1520นะครับก็คือเมตร52นะครับ รถยกคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยปีหน้าผมจะส่งไปเช่าที่ชลบุรีนะฮะก็เอามารีวิวซะก่อนนะฮะวันนี้ก็จะสิ้นปีแล้ว ก็ ถ้าสนใจนะฮะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เซลล์ธีรพัฒน์นะ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0985387456 นะครับผมและทีมงานนะฮะยินดีเข้าไปดูหน้างานของลูกค้านะครับเพื่อเลือกรถโฟล์คลิฟต์และเครื่องจักรที่เหมาะสมให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะพามาชมสตาร์ทเครื่องนิดนึงฮะยกขึ้นลงนะฮะ ขออนุญาตไม่ใส่หมวกนะฮะ นี่ฮะแค่สตาร์ทเครื่องนะครับ ใช้ง่ายมากๆนะครับรถ นี่นะครับ ก็ นะฮะทางยูไนเต็ดนะครับมีรถปล่อยเช่านะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับราคาดีแน่นอนนะครับราคาดีแน่นอน สู้ทุกราคานะครับผม ก็วันนี้ก็จบ การรีวิวรถ used นะฮะรถ used ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็สนใจก็คลิก add ไลน์ด้านล่างมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ